สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็หลายๆท่านนะครับถามเข้ามาว่าผมรับซื้อเหรียญอะไรบ้างนะครับ ก็มีหลายๆเหรียญด้วยกันนะครับ หลายๆพศที่ผมได้ลงประกาศรับซื้อนะครับ ก็จะเป็นเหรียญของรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญที่ผมลงประกาศรับซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1บาท 5 บาท และก็เหรียญ10 บาทนะครับ สำหรับเหรียญ1บาทที่ผมได้ลงประกาศรับซื้อก็จะเป็นเหรียญ1บาทพศ 2529 นะครับ เป็นเหรียญของรัชกาลที่ 9 นะครับ กับราคาที่ผมรับซื้อ กับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็รับซื้อตั้งแต่300 บาทนะครับ 300 บาท ก็ขึ้นอยู่กับสภาพใช้งานของเหรียญนะครับ ถ้าเป็นสภาพสวยๆราคาก็สูงขึ้นมาอีกนิดนะครับ เหรียญ1บาทพศ 2529 นะครับ เหรียญที่สภาพผ่านการใช้งาน ผมก็รับซื้อในราคา 300 บาท หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพใช้งานของเหรียญนะครับ ส่วนเหรียญ5บาทนะครับ ที่ผมได้รับซื้อและลงประกาศรับซื้อก็จะเป็นเหรียญ5บาทพศ 2546 นะครับ เป็นเหรียญ5บาทของรัชกาลที่ 9 นะครับ พระเศียรก็จะเป็นพระเศียรเล็ก เป็นเหรียญ5บาทพศ 2546 กับราคาที่ผมรับซื้อ ราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพใช้งานของเหรียญนะครับ ผมก็รับซื้อตั้งแต่ 400 บาทนะครับ กับเหรียญที่สภาพผ่านการใช้งาน รับซื้อตั้งแต่ 400 บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆก็ตกลงราคากันอีกทีนะครับ แต่ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานน้อย หรือไม่ผ่านการใช้งาน ราคาก็อาจจะถึงหลักพันนะครับ แล้วก็เหรียญ10 บาทนะครับ ที่ผมได้ลงประกาศรับซื้อ ก็จะมีทั้งเหรียญ10 บาทพศ 2531 นะครับ และก็พศ 2541 นะครับ เป็นเหรียญ ของรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญ10 บาทพศ 2531 และก็เหรียญ10 บาทพศ 2541 นะครับ ส่วนเหรียญ10 บาทพศ 2541 ที่ผม รับซื้อ ราคาที่ผมรับซื้อ กับเหรียญที่สภาพผ่านการใช้งาน ผมก็รับซื้อในราคาตั้งแต่100 บาทนะครับ เหรียญที่สภาพผ่านการใช้งานนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2541 นะครับ ถ้าสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งาน ก็ตกลงราคากันอีกทีนะครับ ส่วนเหรียญอื่นๆนะครับ ผมก็จะลงประกาศรับซื้อเรื่อยๆนะครับ หากผม อยากได้มาสะสมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ หากใครมีเหรียญที่ผมพูดมานะครับ ก็ถ่ายรูปมาประเมิน ตกลงราคากันได้นะครับ ช่องทางติดต่อก็ทางไลน์นะครับ ถ่ายรูป ส่งมาประเมิน ตกลงราคากันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ